จะดีแค่ไหนคะ ถ้าเรามีนวัตกรรมก่อสร้างที่จะทำให้เวลาของงานก่อสร้างเนี่ยจากเดิม เป็นเพราะด้วยนวัตกรรมที่ก่อสร้างได้รวดเร็วกว่าใช้แรงงานลดลงได้งานดีมีมาตรฐาน กับระบบผนังคอนกรีตมวลเบาสำเร็จรูป S Wall System อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งช่อง CPAC Green Solution เพื่อติดตามสาระความรู้งานก่อสร้างดีๆจากเรากันนะคะ เรามาพบกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ เปาครับ วรพจน์ กี่ขจรวานิช ผู้เชี่ยวชาญนวัตกรรม S-Wall System จาก CPAC Green Solution ครับ
S Wall System นี่คืออะไรคะพี่เปา
S-Wall System นะครับ เป็นระบบผนังคอนกรีตมวลเบาสำเร็จรูป S-Wall System ของเราเนี่ยผลิตจากวัสดุเซรามิกมวลเบาทำให้มีน้ำหนักเบา ลดการรับแรงของโครงสร้างได้ด้วยครับ เรานะครับจะตัดตามความยาวที่ลูกค้าต้องการมาเลย จากนั้นนะครับเมื่อส่งไปถึงหน้างานก็ทำแค่ยกแล้วก็ติดตั้งนะครับ
นวัตกรรมของ S Wall System เนี่ยจะช่วยลดเวลาย่อกระบวนการของการก่อสร้างถูกไหมคะ
ใช่ครับ เรียกได้ว่าขึ้นทางด่วนในการก่อผนังได้เลยครับ
โอ้โห ขึ้นทางด่วนเลยค่ะ ก่อสร้างแบบเดิมอะค่ะ ที่เป็นการก่ออิฐฉาบปูน นวัตกรรม S Wall System มันมีข้อดีต่างกันยังไงคะ
ข้อดีของ S-Wall กันเลยคือ งานที่เร่งรีบนะครับ ต้องการให้งานเสร็จไว ยกตัวอย่างนะครับ ในการก่อสร้างผนังคอนโด หนึ่ง ชั้น ถ้าเป็นระบบการก่อสร้างแบบเดิมเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ แต่ว่าหากใช้ S-Wall System นะครับ จะใช้ระยะเวลาไม่ถึง สอง สัปดาห์ครับ ถ้าเทียบกลับไปนะครับ ในระยะเวลา หนึ่ง เดือนจากที่ทำผนังได้ หนึ่ง ชั้น ถ้าเกิดเป็น S-Wall ทำได้ถึง สาม ชั้นนะครับ
เกือบเกือบสามเท่าเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แข่งกับหมูสามชั้นเลยอะค่ะพี่
หากเป็นการก่อสร้างแบบระบบเดิม ในการก่อสร้างคอนโดเนี่ยอาจจะใช้แรงงานถึง แปดสิบ คนนะครับ แต่ถ้าใช้ S-Wall นะครับ เราใช้คนงานเพียง สามสิบ คนเท่านั้นครับ
โห
ทำให้ค่าใช้จ่ายแฝงอื่นๆก็ลดลงนะครับ ขนาดของแคมป์คนงานก็ลดลง การจัดการคนงานก็ลดลง ความเสี่ยงในการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ลดลงครับ อีกทั้งงานที่ต้องการมาตรฐานมากๆ ผนังจะต้องได้ดิ่ง ผนังของ S-Wall เนี่ยยังมีความแข็งแรงมากกว่าระบบเดิมนะครับ ก็คือ S-Wall นะครับ ความต้านทานในการรับกำลังอัดนะครับ ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ ระบบอิฐเดิมนะครับ มีการรับกำลังอัดเพียง ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรเท่านั้นครับ S-Wall แข็งแรงกว่ามากเลยครับ
ประมาณ สาม เท่าเลยเนาะที่แข็งแรงกว่า S Wall System มาค่ะ เหมาะสำหรับการทำงานในรูปแบบไหนบ้างคะ
จะเป็นอาคาร low rise building หรืออาคารที่มีความสูงไม่เกิน แปด ชั้นนะครับ S-Wall จะสามารถทำได้เลย ทำได้รวดเร็ว ใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในนะครับ
มันสามารถเจาะหรือยึดอะไรได้ไหมคะ
สามารถเจาะยึดได้นะครับ โดยวิธีการยึดเนี่ยจะต้องใช้พุกนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งพุกพลาสติกนะครับ พุกตะกั่วนะครับ และพุกเหล็ก หากใช้เป็นพุกตะกั่วเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อจุดเชียวนะครับ หมดกังวลเรื่องการรับน้ำหนักได้เลยครับ
แล้วถ้าเอาน้องกุ้งกิ้งไปโหนเนี่ยก็ยังรับน้ำหนักได้อยู่ใช่ไหมคะ
ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลนะครับ คุณกุ้งกิ้ง
อุ๊ย อุ๊ยงั้นต้องกินน้อยลงแล้วล่ะค่ะ ถ้าน้องกุ้งกิงเนี่ยอยากจะสร้างโครงการบ้านขึ้นมาเนี่ยตัวนวัตกรรม S Wall System เนี่ยสามารถทำได้ไหมคะ
หากจะใช้ S-Wall ในโครงการบ้านจัดสรรนะครับ ก็จะเหมาะมากเลยนะครับ มีข้อจำกัดที่น้อยมาก สามารถส่งงานได้เร็ว โอนบ้านให้กับลูกค้าได้เร็วขึ้น สามารถต่อยอดโครงการได้เร็วขึ้น ขยายโครงการเป็นโครงการต่อๆไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ
แต่ว่าถ้าทั้งโครงการของน้องกุ้งกิงนี่มีบ้านอยู่หลังเดียวเนี่ยจะทำได้ไหมคะพี่เปา
หลังเดียวไม่น่าเรียกโครงการนะครับ
<laughs>
ต่อไปนะครับก็จะพาคุณกุ้งกิ้งนะครับมาดูวิธีการผลิตและติดตั้งของนวัตกรรม S-Wall System นะครับขั้นตอนการผลิตนะครับเราจะใช้เป็นเทคโนโลยี automatic หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะครับเราจะเป็นการรีดแผ่นนะครับจากนั้นตัดแผ่นด้วยระบบเซ็นเซอร์นะครับทำให้ได้ความถูกต้องตามที่ลูกค้าต้องการเลยครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นผิวชิ้นงานของเราก่อนจะส่งไปถึงหน้างานเนี่ยเราก็ต้องเช็คระนาบก่อนนะครับโดยการใช้เป็นลูกน้ำนะครับผิวชิ้นงานเราก็เรียบนะครับ
ตัวนี้เนี่ยจะมีรูตามดหรือว่ามีแผ่นแอ่นโก่งอะไรไหมคะ
โอกาสโก่งน้อยมากครับ เพราะว่าคอนกรีตของเราเนี่ยมีสัดส่วนของน้ำค่อนข้างน้อยนะครับทำให้การหดตัวเนี่ยต่ำ การโก่งตัวก็จะต่ำด้วยเช่นเดียวกัน วิธีการจัดส่งนะครับเราก็จะแพ็คเป็นแพ็คนะครับแล้วก็วางในแนวตั้งเพื่อลดการแตกร้าวได้นะครับ การยกติดตั้งก็จะใช้คนงานประมาณ สามถึงสี่ คนต่อชุดเท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องตัดหน้างานเยอะนะครับ สามารถยกแล้วก็ติดตั้งได้เลยครับ ใช้เป็นช่องเปิดก็ได้ ไม่ต้องทำเสาเอ็นและทับหลังด้วยครับ S-Wall นะครับยังปิดด้วยการฉาบผิวบางนะครับทำให้ลดงานเปียกที่หน้างานได้ด้วย พอลดงานเปียกได้ขยะหรือฝุ่นที่หน้างานก็ลดลงด้วยครับ หลังจาก skim แล้วนะครับจบงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการทาสีติดวอลเปเปอร์หรือจะเป็น built-in ทับอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ
อุ๊ยกุ้งกิงชอบมากเลยค่ะที่ฟังเมื่อตะกี้เนี่ยแต่ถ้าสนใจเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
ลูกค้านะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้ผู้เชี่ยวชาญจาก ซี แพ็ค เป็นผู้ติดตั้ง หรือจะซื้อแค่วัสดุและอุปกรณ์ติดตั้งจาก ซี แพ็ค มีผู้เชี่ยวชาญไปให้คำแนะนำระหว่างติดตั้งด้วยเช่นเดียวกันครับ ช่างปูนที่ทำงานก่ออิฐปกตินี่ครับก็สามารถทำได้ครับ เรามีแมนนวลพร้อมทั้งบริการสอนให้ด้วยนะครับ ตัวนี้หมดกังวลเรื่องการติดตั้งด้วยตัวเองเลยครับ
นี่เรียกว่านวัตกรรมที่จะช่วยกู้โลกของงานก่อสร้างและโลกของเราจริงๆค่ะท่านผู้ชม สำหรับเจ้าของโครงการท่านใดนะคะที่สนใจนวัตกรรมของ S Wall System เนี่ยติดตามโปรโมชั่นเราได้เรื่อยๆนะคะผ่านทางช่องทางของ ซี แพ็ค ได้ทุกช่องทางเลยนะคะและวันนี้นะคะกุ้งกิ้งขอลาไปก่อนค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย